ตะเวนเริ่มที่เขาหู้แล้วพี่น้อง ไอ้ผมก็เพิ่งเลิกงานครับผมสิมรอเบิ่งเขาจังหน่อยครับ ไอ้ว่าจะให้รถเกี่ยวเขามาเกี่ยวนะครับแต่ว่ามาเบิ่งก่อนมันเป็นตะเกียวบ่ มันหกแข้งแม่บางทีละพุ่นน่ะเห็นบ่ แต่ว่าเจ้านี่มันบ่เป็นอันนี้บ่เป็นหน้าผมดอกอันนี้อันนี้มันเป็นหน้าข้างๆอีกเจ้านึงครับนี่นะเบิ่งเขาของงามๆเห็นบ่ครับ เนี่ยเมืองหญ้าบ่มีข้อเส้นเลยครับพุ่นน่ะเลือกเออเลยครับพุ่นน่ะเห็นบ่ แต่ว่ามาเบิ่งฟังผมทีนี้ครับ ตอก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 แตว <laughs> บุญน่ะนี่หญ้านี่พี่น้องนี่ที่ผมซี่มานี่นี่คือหญ้านะครับหญ้านะครับหญ้า เจ้าอย่าเขาได้คิดว่ามันเข่าด้วยนี่ครับเดี๋ยวมาใกล้ๆครับคุณครับเห็นบ่ โอ้ยเบิ่งทีละครับ นี่เข่าครับ เป็นยังคือยังเห็นหน้าขี้ไล่ในปีนี้ติ ผมกับ บ่ค่อยมีเวลาครับพี่น้องผมมาเบิ่งหน้าเดือนละเทียครับน้ำกับบ่ได้มาปิดครับประเทศหน้าขาดหมดครับ ผมว่าสิมารออันคือว่ารถเกี่ยวนี่เขาเกี่ยวเขาต้องมาหาใหม่มามาเนอเข่าออกจากกันเทหน้านะครับ เพราะว่าเขาจะได้เกี่ยวง่ายๆนะครับรถเกี่ยวเขานาน แต่ว่าเบิ่งก่อนมันเป็นเป็นตะยางไปรอบ่ โอ้ย เป็นตาเสียวตีนเนี่ยวะ ปีกายมาเกี่ยวกับพ่องูเหลือมตัวไงอยู่อยู่โพ้นนี่พี่น้องนี่ เดี๋ยวผมสิเอาไอ้ หาตัวช่วยก่อนครับพี่น้องหาตัวช่วยก่อน <laughs> หาแนวเล่นนี่แล้วงานนี้ อ่าพอดีว่าผมมันเอาโดรนติดรถมานำอยู่ครับ <laughs> ผมเสียเอาเอาโดรนครับโดรน สโอรอเด็กรอเรือนอหนูครับอ่านว่าโดรนครับผมอืมย้ำ เสียวโดรนนี่บินเบิ่งก่อนครับบ้านเป็นตะคือบ่ ขัดมันบ่คือผมเสียให้รถเกี่ยวนี่เกี่ยวแค่ แค่โซนนี่ว่ามันมันมีเขานะครับโซนด้านพวกนี้ด้านพวกนี้ สีบ่เกี่ยวนะครับแต่ว่า เสียเอาโดรนบินเมืองเขาก่อนพี่น้องอืมครับผมอืมงานนี้ครับงานนี้มีบินครับบิน ครับโดรนครับแล้วก็รีโมทแดกคอนโทรลครับผม อ่ะ เริ่มกันเลยครับผมมาที่นี่ นะครับมาลุยกันเลย <laughs> ครับผมเอาบ้างกับบินก่อนครับ
Okay.
โอ้ย ไปเลยครับ อ่าครับพี่น้อง เดี๋ยวก่อน ผมอันปรับมุมกล้องก่อนครับ เอาด้านล่างเนาะ ผมเริ่มสำรวจอ่าด้านริบๆนี่ก่อนครับพี่น้องนี่ครับ เริ่มสำรวจริบๆนี่ก่อน นี่ครับนี่นี่นี่ อ่านะครับผมจะเริ่มผมจะตั้งลำโดรนให้ข้างๆอัน สิสังเกตว่ามันจะมีป้าย ป้ายอยู่ข้างอยู่ด้านนี่เห็นบ่ครับในจอภาพนะนะครับ ผมจะเอาโดรนลงต่ำๆก่อนอ่ะ ครับผม อ่าครับครับประมาณนี้ เอาลงเอาลงอีกหน่อยนึงครับผมสิบังว่าเขาโซ่นี่มันเป็นตาอันคือบ่ครับ ประมาณนี้ครับ ผมสีบ่บินกันสูงนะพี่น้องบินต่ำๆครับ เดี๋ยวปรับปรับภาพแป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง จึ๊บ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 อ่านี่ครับประมาณนี้ อ่าเดี๋ยว ลงอีกนิดนึงครับลงอีกนิดนึงก่อน จึ๊บอ่าตอนนี้ผมเนี่ยเป็นโดนอยู่ครับมองเห็นอยู่นะครับมองเห็นอยู่ <laughs> ที่ว่าเนี่ยผมเห็นว่า ไปเลยครับเดินทางไปเลย ไปจะซ่าเนาะ อันฟังนี่มันกับพ่อมีเขาอยู่หรอกนี่พี่น้อง ครับพ่อมีเขาอยู่ครับนี่ อันฟังใส่มือจอภาพนะครับ เอา เดี๋ยวก่อนนะครับแป๊บนึงสัญญาณมาคัดของครับผมจะเป็นอีหยังวะโอ้ย ลืมเอานี่คืนครับนี่ <laughs> โอ้ยว่าแล้วมันคือสัญญาณคืออับอ่ะนี่ครับลืมลืมลืมตัวนี้เอาเอาไม่เอาไม่โอ้ล่ำผิดล่ำผิดอืมสมองสมอง หัวใส่หรอ โดนขาพระเจ้า อืมไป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 ต่อไปต่อ <laughs> โอ้ยตาอีกหัวเนาะ โอ้ยเอาไปเอาดับอีกแล้ว เป็นอย่างวะคือดับดูตายเมียมันเถอะ เอาไปครับไปเรื่อย คือไปไวเหรอเฮ้ย โอ้เดี๋ยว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 ใส่หน่อยเนาะ ครับ เอ้า มันเป็นอีหยังวะ เดี๋ยวเด้อแป๊บนึงเด้อครับเด้อ แป๊บนึงนะครับมันเป็นอะไรวะ ไปต่อครับไปต่อครับไปต่อ มันไหลแต่หญ้าเนาะครับ หญ้าเต็มเลยนี่แม่งเตี้ย อ้าว
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나, 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나, 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데.